โคตรเพชฌฆาตแค้นข้ามโลก การกลับมาอีกครั้งของพระเอกนักบู๊เจสันสเตทแฮมในบทอาร์เธอร์บิชอปนักฆ่าระดับพระกาฬที่ต้องการวางมือและใช้ชีวิตอย่างปกติสุขอย่างคนทั่วไป เขาจึงตัดสินใจไปใช้ชีวิตที่เงียบสงบต่างเมือง แต่แล้วก็มีเรื่องให้อาร์เธอร์ต้องหวนกลับเข้าสู่วงเวียนการฆ่าอีกครั้งจนได้ เมื่อจู่ๆเคลนได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมแผนต่อรองอันร้ายกาจหากอาร์เธอร์ต้องการช่วยชีวิตคนรักของเขาที่ถูกจับตัวไป เขาต้องสังหารสามนักธุรกิจใหญ่ให้แนบเนียนเหมือนเป็นแค่อุบัติเหตุ และมีเงื่อนไขว่างานชิ้นนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด โคตรเพชฌฆาตแค้นข้ามโลกได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดเจ็ด คะแนนครับ ส่วนในเว็บมะเขือก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้คะแนนจากผู้ชมไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์หนังเรื่องนี้ใช้เงินลงทุนสร้างไปถึง สี่สิบ ล้านเหรียญทำรายได้ไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญครับ เป็นหนังที่คำวิจารณ์ก็ไม่ได้ดีอะไรครับ แต่สามารถทำรายได้มหาศาล โคตรเพชฌฆาตแค้นข้ามโลก นำแสดงโดยเจสันสเตทแฮม เจสสิก้าอัลบา และทอมมี่ลีโจน ในเรื่องนี้เจสสิก้ารับบทเป็นจีน่า คนรักของอาเธอร์ที่ถูกจับตัวไปเป็นตัวประกัน แม่เธอเป็นตัวประกันที่เซ็กซี่ที่สุดแล้วครับใส่ฮ่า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 